พ่อยอดชัยพ่อหนุ่มใบเขียวทราบนะลูกนะพ่อจะพูดให้ฟังอย่าพูดอย่างนี้ลูกนะ อย่าพูดอย่างนี้ลูกอย่าพูดว่าถ้าพระพุทธเจ้าเกิดในสมัยนี้พระวินัยจะเปลี่ยนไปไหม อย่าพูดอย่างนี้ลูกเหมือนประมาทนะลูกนะ เหมือนประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วพ่อก็จะถามลูกว่า ในพระวินัยพระพุทธรูปไม่มีนี่ลูกกล้าทำลายไหมล่ะ พ่อก็จะถามลูกนะ ลูกกล้าเผาทิ้งไหมลูกกล้าทุบทิ้งไหม พ่อจะถามพ่อยอดใจพ่อหนุ่มใบเขียวเนี่ย ลูกกล้าไหมลูก ศึกษาดูเนี่ยก็มีในช่วง500 ปี ในสมัย ที่ มลินทจอมปัญหากับพระนาคเสนเถระ เราไม่ได้กราบไหว้อิฐหินปูนทรายนะลูกนะ ถ้าลูกไปทำลายนี่ปั๊บเนี่ย ก็จะถามว่าพ่อยอดใจพ่อหนุ่มใบเขียวเนี่ยกล้าไหม กล้าทุบกล้าเผากล้าทำลายพระพุทธรูปไหม ต้องเข้าใจด้วยนะ ไม่มีในพระวินัยแต่เรากราบไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มันมีในช่วงหลังพุทธปรินิพพานถ้าจำไม่ผิดมา500 ปี ที่พระเจ้ามลินทาจอมปัญหานี่แหละ สมัยก่อนก็ถือเป็น อะไรล่ะเป็นพวกเทวดาเป็นพวกอันนี้แหละเป็น เทวรูป พอเวลาที่มาเจอกับพระนาคเสนเถระก็เปลี่ยนลัทธิใหม่ ได้ยินว่านะตำราหนึ่งได้ยินว่าขอคณะสงฆ์ ฟังนะลูกนะ ลูกต้าศึกษาไปจริงๆเนี่ย ลูกจะเห็นในสมัยพุทธกาล มีตำราหนึ่งแยกออกมา ในสมัยที่พระพุทธเจ้าไปจำพรรษาบนดาวดึงส์ คณะอุบาสกอุบาสิกาเป็นแสนเป็นล้าน ที่นั่งพร้อมกันที่จะคอยพระพุทธเจ้าเสด็จจากดาวดึงส์วันปรณาพรรษา อยากจะเห็น แต่ก็ไม่ได้เห็น นั่งเฝ้ากันอยู่งั้นนานทีพระพุทธเจ้าก็แสดงปาฏิหาริย์ เหมือนจอทีวีใหญ่อ่ะพูดอย่างนี้นะมันง่ายดีอ่ะ ขอให้พ่อยอดใจพ่อหนุ่มใบเขียวรับทราบด้วยนะ แสดงให้เห็นว่านี่พระพุทธเจ้ากำลังเทศโปรดพวกเทวดาให้เทวดาได้ยินได้ฟังกันและพร้อมกับมนุษย์ที่ได้ยินได้ฟังด้วย ในตำรานั้นนะ ตำรานั้น หลวงปู่ศึกษาดูนานแล้วล่ะ มันเป็นตำรานอกพระไตรปิฎกมั้ง อุบาสกอุบาสิกาที่จะเยอะ จึงขอโอกาส คณะสงฆ์ ให้สร้าง รูปเหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ย เพื่อกราบไหว้บูชาในโลกมนุษย์ ตัวนี้ไม่มีในพระไตรปิฎกหรือมีก็ไม่ทราบนะ ขอให้ ช่องพ่อยอดใจพ่อหนุ่มใบเขียวรับทราบด้วย นี่พูดถึงนะพูดถึงว่าพระวินัยไม่มี พระองค์ก็ไม่ได้บอกว่า ห้าม หรืออะไรไม่ใช่เลยลูก ลูกกล้าไหมล่ะพ่อยอดใจพ่อหนุ่มใบเขียวกล้าไหมล่ะกล้าเผาทิ้งไหมล่ะ กล้าทำลายไหมล่ะ พ่อจะถามลูกนะ แต่พ่อเสียใจที่บอกว่าลูกทำไมจึงประมาทพระพุทธเจ้าว่าถ้าพระพุทธเจ้าเกิดในสมัยนี้พระวินัยจะเปลี่ยนไปไหม ประมาทนะลูกนะอย่าพูดอย่างนี้ลูกนะ พวกเราจะอวดฉลาดสิลูก พระพุทธเจ้าทำยังไงเนี่ยบัญญัติว่ายังไงเราเอาอย่างนั้นก่อนนะ อย่าเพิ่ง ตีความไปอย่างอื่น พูดก็ให้พูดตามธรรมตามวินัย อย่าแยกแยะออกมาสิลูก ขณะที่พูดตามธรรมตามวินัยพระก็ยังเท่านี้อยู่ หรือจ้องพ่อยอดใจพ่อหนุ่มใบเขียวลูกว่าไง นี่พ่อกล้าตอบลูกถึงดีที่ลูกตำหนิพ่อน่ะสาธุด้วย พอรับด้วยความเมตตานะ แล้วก็พูดอธิบายให้ลูกฟังด้วย การรับเงินรับทองให้รับตามพระวินัยมันมีนะลูก โดยมีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับ ลูกเข้าใจไหม หลวงปู่ไม่ใช่ว่า จะประมาทไม่ให้ใครรับเงินรับทองนะลูกพระเจ้าก็บัญญัติอยู่นะลูกนะ นี่ค่าจีวรเธอค่านั่นค่านี่แต่การรับนั้น ต้องมีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับเป็นผู้รักษาให้และไวยาวัจกรส่วนตัวของเธอ ก็ต้องมีนะลูกนะ ทำพิจารณาไตร่ตรองพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านครอบไปหมด แต่ทุกวันนี้มันเป็นการรับเองนะลูกขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย ดูแล้วมันเหมือนกับทำลายศาสนาเหมือนกับฆ่าพ่อตัวเองเหมือนกับไม่มีความเคารพ พระองค์ก็ไม่ได้ห้ามเลยว่าห้าม จำเป็นต้องรับนะลูกนะ คือห้ามนี่จับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมห้ามรับเงินรับทองเหมือนฆราวาสญาติโยม เหมือนทางโลกเขา และห้ามการไปใช้จ่ายก็อย่าไปเหมือนทางโลกเขา ก็แค่นั้นลูก พระองค์วางไว้ด้วยความสง่างามของลูกของศาสนาขอให้ช่องพระยอดใจหนุ่มใบเขียวรับทราบนะลูกสาธุลูกถามดีแล้วหมู่คณะรับวาสุปฏิกาที่ใฝ่ใจในธรรมก็จะได้ฟังด้วย แต่พ่อว่าอย่าประมาทนะลูกนะ ลงท้ายนี่ลูกประมาทนะ พระพุทธเจ้าตรัสยังไงเราน้อมกราบอย่างนั้นลูก ทำยังไงจึงจะรักษาไว้เท่าที่จะรักษาได้ เราพูดแล้วก็อยู่ตามนั้นพระพุทธองค์บัญญัติแล้วอยู่ตามนั้นปั๊บทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นสิลูกอย่าประมาทสิลูก เวลามีผู้ที่มีผู้รู้ ยกธรรมยกวินัยขึ้นเพราะเราก็เงียบลูกนะ เพราะถือว่าเคารพพระพุทธเจ้า ทำได้แค่ไหนก็ทำได้แค่นั้น แต่อย่าประเจิดประเจ้อสิลูกนะ ทำอะไรขึ้นด้วยความเคารพด้วยเหตุด้วยผลอย่างนี้นะ ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ ก็เหมือนภิกษุเดินทางไกลอย่างนี้ ท่านก็อนุญาตนี่ลูก มันก็มีหมดนะลูกนะศึกษาให้ดีลูก หลวงปู่หลวงตานี่พูดขึ้นเพื่อต้องการปกป้องรักษาพระพุทธศาสนาเท่านั้น ไม่ได้มีอคติ หรือไม่ได้มีทิฏฐิมานะที่จะไปทำร้ายใครนะลูกนะพูดเพื่อความอ่อนน้อมถ่อมตนเพื่อความสามัคคีเท่านั้น ถึงจะไม่มีบัญญัติเมื่อกี้พ่อพูดค้างไว้ คณะสงฆ์ก็เลยประชุมกันในสมัยนั้นนะมีอยู่ในตำราหนึ่งค้นให้ดีค้นให้ดูค้นให้ดีนะลูกนะ ค้นให้มันจบลูกนะ ว่ามันมีจริงหรือไม่ มีในตำราไหน ค้นทุกตำรานั่นแหละ คณะสงฆ์มีพระโมคคัลลา นำคณะสงฆ์ ประชุมสงฆ์ แล้วอนุญาต การสร้างรูปเหมือนพระพุทธเจ้าขึ้น มีในตำราหนึ่งพ่อจำไม่ได้พ่อศึกษานานแล้วละ เป็นไม้จันแดง ให้ช่างแกะสลักไม้จันแดง แกะสลัก เป็นรูปเป็นร่างเป็นเหมือนพระพุทธเจ้าเรานี่แหละ ชาวพุทธก็เลยกราบก็เลยไหว้ ในปีนั้นปีที่พระพุทธเจ้าไปจำพรรษาบนดาวดึงส์ อยู่อย่างนั้นจนครบ3 เดือนไตรมาสพระพุทธเจ้าเสด็จจากดาวดึงส์ลงสู่โลกมนุษย์ ที่ประทับ ตำรานั้นบ้านนะลูกนะ ที่ประทับที่ ให้พระพุทธองค์ประทับนั้น จะอยู่อีกช่วงหนึ่ง แต่พระพุทธเจ้านี่เสด็จเดินเสด็จมาจากดาวดึงส์ ผ่าน ไอ้ ไม้จันแดงแกะสลัก ของพระองค์ ไม้จันแดงก็เลื่อนลงจาก ไอ้ ฐานที่ตั้ง เพื่อให้ต่ำกว่าพระพุทธเจ้าขนาดไม้จันแดงนะลูกนะขนาดรูปเหมือนนะลูกขอให้ช่องพ่อยอดใจพ่อหนุ่มใบเขียวรับทราบด้วยศึกษาไปลูก ให้อ่อนน้อมถ่อมตนลูกอย่าประมาทผู้ทรงธรรมทรงวินัยลูกมันจะเป็นกรรมหนัก ท่านพูดเพื่อส่วนรวมพูดเพื่อความสามัคคีท่านไม่ได้พูดเพื่อแตกแยกสามัคคีนะลูก ทำใจให้เป็นบุญเป็นกุศลทำใจให้มีความเคารพพระพุทธเจ้าลูกอย่าลำเอียง เข้าข้างพระรูปใดรูปหนึ่งหลวงปู่ก็ห้ามเข้าข้างหลวงปู่และก็ให้ห้ามพ่อยอดใจพ่อหนุ่มใบเขียวเข้าข้างพระรูปหนึ่งรูปใด ให้อยู่ในเป็นกลางๆอยู่ในธรรมอยู่ในวินัย ให้เคารพพระพุทธเจ้าเท่านี้ก็คือจบ รับรองไม่ทะเลาะกัน นี่ขอให้ช่องพ่อยอดใจพ่อหนุ่มใบเขียวรับทราบด้วยสาธุที่ฟังธรรม ขอตอบให้ฟัง เคลื่อนไอ้เลื่อนลงจากที่ตั้งสูงๆนั่นแหละ เป็นไม้จันแดงนะพุทธเจ้าก็ตรัสในขณะนั้นว่า คือ ไม่ต้องเคลื่อนลงมาจากที่ตั้งตรงนั้นหรอก เธอพึงเป็นตัวแทนของเรานะ พอศึกษานานแล้วลูก ศึกษาให้มันจบลูก ถ้าจะพูดถึงเป็นในเนี่ย ก็เหมือนกับแสดงท่านี้นะลูกนะถ้าตัวนี้อยู่ในพระไตรปิฎกตำรานี้นะ เราก็จะได้ทราบทันทีว่าเหมือนกับเป็นใน ให้เราได้กราบได้ไหว้ สิ่งที่เป็นตัวแทนของพระองค์ในบางสิ่งบางอย่าง เมื่อมีการสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาถ้าตำรานั้น เป็นตำราอยู่ในพระไตรปิฎกที่เขาแยกออกมาเขียน ก็ไม่ผิดนะลูก ลูกพอเข้าใจไหม ถ้าตำรานั้น แยกออกมาที่เขียนนั่นน่ะ ที่ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์ แล้วบอก แก่ไอ้ตัดแก่ไม้จันแดงที่เป็นไม้แกะสลัก เหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่าเธอพึงประทับอยู่ที่นั่นแหละไอ้นั่งอยู่ที่นั่นแหละหรือประทับอยู่ที่นั่นแหละไม่ต้องเลื่อนลงมาหรอกเธอพึงเป็นตัวแทนของเราตถาคตนะ เท่านี้พอที่จะมีปัญญาได้ไหมลูกพวกเรา หลวงปู่ศึกษานานแล้วล่ะ ลูกลองศึกษาดูค้นดูลูก สิ่งไหนที่ใช่สิ่งไหนที่ไม่ใช่จะประมาทกันลูก ดีที่ถามพ่อดี ที่ฟังเทศฟังธรรมเป็น แต่เสียดายว่าตัวนี้ลูกไม่น่าจะพูดนะ สุดท้ายนี่นะถ้าพระพุทธเจ้าเกิดในสมัยนี้พระวินัยจะเปลี่ยนไปไหม พ่อไม่อยากให้พูดไม่อยากให้คิดคำนี้เราเอาพระพุทธเจ้าทรงพระพุทธบัญญัติไว้เลยห้ามนี้อนุญาตนี้ดีกว่าลูก เพราะว่างามที่สุด เราอย่าทะเลาะกันลูกลุงไม่ได้ทะเลาะใครนะลูกฟังผิดนะ หลวงปู่พูดเพื่อเป็นไอ้หลวงปู่พูดเพื่อต้องการความสามัคคีเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้หมู่ให้คณะให้บาสุติกาแค่นั้นด้วยความเคารพ ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าหลวงปู่ต้องการเป็นพระเด่นพระดังหลวงปู่ก็สร้างวัดบาอารามเลยสิลูก โบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่เลยสิลูก